สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Autobot Signal เทรดแบบบอททำเงินแบบโปรของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า และใช้งาน Autobot Signal Desktop แบบ Step by Step กันนะครับ รับรองว่าเข้าใจง่ายทำตามได้สบายๆเลยครับ การตั้งค่าในซอฟต์แวร์ Autobot Trading Signal การจัดการสัญญาณ Signal Management ประเภทการดำเนินการ เลือกได้ว่าจะให้ทำการเทรด immediately ทันทีที่ได้รับสัญญาณ หรือ once per bar close เมื่อแท่งเทียนปิด 2. จำนวนเงินลงทุน กำหนดจำนวนเงินที่ต้องการเทรดต่อครั้ง จะเป็น fixed amount จำนวนคงที่ หรือเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินคงเหลือในบัญชีก็ได้ 3. ระยะเวลา duration กำหนดระยะเวลาของสัญญาณ โดยปกติเราจะใช้ 60 วินาทีนะครับ 3. การตั้งค่าเป้าหมาย goal setting Take profit ทำกำไร กำหนดจำนวนกำไรที่ต้องการ เมื่อถึงเป้าซอฟต์แวร์จะหยุดทำงาน เช่น 10 หรือ 20 ดอลลาร์ Stop loss หยุดขาดทุน กำหนดจำนวนขาดทุนที่รับได้ เมื่อถึงเป้าซอฟต์แวร์จะหยุดทำงานเช่นกัน เช่น 100 ดอลลาร์ สามารถตั้งเป็นจำนวนเงินคงที่ หรือเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินในบัญชีก็ได้ 4. การจัดการความเสี่ยง Risk Management Compound Strategy กลยุทธ์ทบต้น หากต้องการนำกำไรกลับไปเทรดต่อ Martingale Management การจัดการแบบ Martingale มี 2 แบบ Next Signal ระบบจะคำนวณ Martingale และดำเนินการเทรดเมื่อมีสัญญาณใหม่เข้ามาเท่านั้น Next Expiry ระบบจะทำการเทรดทันทีหลังจากที่เทรดแรกขาดทุน โดยจะพยายามกู้คืนเงินที่เสียไป Automatic Martingale Martingale อัตโนมัติ ใช้ตัวคูณ Multiplier ในการเพิ่มจำนวนเงินเทรดเมื่อขาดทุน เช่น คูณ 2.5 Manual Martingale Martingale แบบกำหนดเอง คุณสามารถกำหนดจำนวนเงินในแต่ละสเต็ปด้วยตัวเองได้ แนะนำให้ใช้แบบ manual หากเลือกกลยุทธ์ที่ aggressive อย่าง Next Expiry เพื่อควบคุมเงินทุน คุณควรคำนวณเงินทุนที่จำเป็น เพื่อรองรับการขาดทุนในแต่ละสเต็ป 5. Profit Filter ตัวกรองกำไร ตั้งค่าเปอร์เซ็นต์กำไรขั้นต่ำที่โบรกเกอร์เสนอ เช่น 74%หากต่ำกว่านี้ Autobot จะไม่ทำการเทรด เพื่อหลีกเลี่ยงการเทรดที่ไม่คุ้มค่า 6. News Filter ตัวกรองข่าว สามารถตั้งค่าให้หยุดการเทรดชั่วคราวในช่วงที่มีข่าวสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนของตลาด 7. เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้วให้คลิก Save เพียงเท่านี้คุณก็สามารถปล่อยให้ Autobot Signal ทำงานแทนคุณต่อได้แล้วง่ายไหมครับ สมัครเปิดบัญชีเทรดวันนี้ รับสัญญาณเทรดจาก 10 เป็น 20 ครั้งตลอดชีพฟรี กดลิงก์สมัครด้านล่าง และกดเข้ามาสอบถามที่ Line Official Autobot Signal ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆสำหรับนักเทรดในตอนต่อไปนะครับ